เศรษฐา ทวีสินตอบปมเจออนุทินชาญวีรกูลที่เลสเตอร์นัดสุดท้ายพรีเมียร์ลีกอังกฤษย้ำดีลลับไม่ต้องคุยไกลที่อังกฤษ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตสสและอดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยได้โพสต์แสดงความคิดเห็นในประเด็นดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกลผ่านทางเฟซบุ๊ก โดยอ้างว่ามีการเจรจาลับผลักพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านโดยรวมเสียงเกินกึ่งหนึ่งได้ประกอบด้วยพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาสวผ่านฉลุยสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงได้จัดตั้งรัฐบาลแน่ ล่าสุดมีการเผยภาพนายอนุทินชาญวีรกูลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยและนายเศรษฐา ทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยร่วมเข้าชมเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม คู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดสนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดจนกลายเป็นที่พูดถึงเป็นวงกว้างล่าสุดนายเศรษฐาได้ออกมาทวีตข้อความเรื่องนี้ว่าผมกับครอบครัวคุณวิชัยสนิทกันมานานหลายปีเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วตอนที่เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมก็มาร่วมฉลองวันนี้เลสเตอร์แข่งนัดสุดท้ายเพื่อหนีตกชั้น ผมก็ต้องมาให้กำลังใจกันในฐานะคนบ้าบอลเรื่องนี้ผม plan ไว้ก่อนหน้าแล้วเป็นเดือนส่วนคุณหนูผมรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วและบังเอิญเจอกันก็ยิ้มทักทายกันตามประสาคนรู้จักเท่านั้นไม่มีคุยหรือหรือดีเรื่องการเมืองใดๆทั้งสิ้นถ้าจะคุยกันคงไม่ต้องมาถึงอังกฤษมั้งครับ